สโมสรลิเวอร์พูลประกาศยืนยันจับมือลิโอ เอ็นกูโมฮาแข้งดาวรุ่งวัย 17 ปีเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกอย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 25 กันยายน พร้อมอยู่ยงในถิ่นแอนฟิลด์จนถึงเดือนมิถุนายนปี 2028 เอ็นกูโมฮาสร้างความฮือฮาตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยก่อนหน้านี้เคยเป็นเด็กปั้นของเชลซี ก่อนย้ายมาอยู่ในอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลช่วงซัมเมอร์ปี 2024 นอกจากนั้นเอ็นกูโมฮายังเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของสโมสรที่ยิงประตูในเกมพรีเมียร์ลีกหลังลงมาเป็นตัวสำรองซัดประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 10 ให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลบุกไปชนะนิวคาสเซิล3-2 เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แม้จะเซ็นสัญญาเป็นสมาชิกทีมชุดใหญ่ของสโมสรลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้ว แต่เอ็นกูโมฮาจะไม่มีสิทธิ์ใช้ห้องแต่งตัวร่วมกับนักเตะซีเนียร์ได้ตามกฎของพรีเมียร์ลีกหากอายุไม่ถึง 18 ปี